ปลูกต้นดอกไม้ใส่กระถางเนาะ ดูเดี๋ยวดูเห็ดก่อนนะ ว่าเห็ดเผาะของเรายังออกอีกไหม เสียมไปสิเลยแล้ว เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เขี่ยดูเห็ดก่อนนะ ก่อนไป เพราะว่าวันนี้เราชิวๆอยู่แล้ว ถือว่าเป็นวันพักผ่อน พา เอฟ ซี เขี่ยดูเห็ดเผาะก่อน มันมันย่อยสลายแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะแม่ดาจะมาเอาตัวนี้แหละ เอาไปปลูกอันใส่กระถางนะคะ เห็ดเผาะไม่มีอีกแล้วเหรอ ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าเราขึ้นเขานะ ก็จะเห็นนะเห็ดเผาะที่มันยังค้างที่ที่หลงเหลือที่เขาไม่เห็นนะ มันก็จะเห็นนะ แต่ก็กินได้อยู่นะ ถึงจะแก่ก็อร่อยอยู่ อืมเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยนะนี่เห็นไหมหญ้ามันย่อยสลายแล้ว น่าจะเห็นเห็ดเผาะอีกเนาะถ้าขึ้นเขานะเห็นแน่นอนเห็ดเผาะนี่ถ้าฝนตกนะ เพราะว่ามันจะออก มันมันจะยัง อุ้ยเห็นเม็ดหนึ่งนี่ เอฟ ซี อุ้ยไม่ได้เขี่ยมันแล้ว เม็ดน้อยๆมันกำลังใหญ่นี่ อันนี้เม็ดเห็ดเผาะนะคะ ไม่ใช่เม็ดหินนะแม่ดาขูดเมื่อกี้นี้ มันจะขึ้นอีกรอบนี่แหละ เพราะว่ามันเคยออกตรงนี้ว้ายนี่เม็ดหนึ่งนี่ นี่อ้าวมาแมนโอ้ยเนาะเม็ดหินก็สิว่าเม็ดเห็ดเผาะเขาไปหาในป่าเขาก็ขูดหาแบบนี้แหละเนาะมองมองไปมันก็จะขาวจนพูนอยู่แหละอุ้ยอันนี้คืออะไร เอ้าคิดว่าเห็ดเผาะมันบ่แม่นตัวนี้ฮอตเม็ดหิน เอฟ ซี คิดว่ากำลังจะร้องว่าเจอแล้วเห็ดเผาะดอกใหญ่นะอุ้ยไม่มีไม่มี มันต้องเอาเชื้อมาใส่เยอะๆมันถึงจะออกเยอะ อันนี้จะพา เอฟ ซี ไปปลูกดอกไม้นะ วันนี้นะ โอ้โหดูทุ่งหญ้าสิคะ เอฟ ซี ทำไมมันสวยขนาดนี้ เขียวขจีแบบสุดยอดเลย วันนี้ควายจะมากินหญ้าไหมเนาะถ้าเจอเห็ดเผาะจะตะโกนดังๆนะ เอฟ ซี มาดูสิ มาดูเห็ดเผาะของเราสิมีอีกไหม หมดหรือยัง โอ้ มีคนมาหาอยู่นะนี่ ย่าชิหรือเปล่า นี่ เห็นอยู่นะคะ เอฟ ซี โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย กองจุนพูนอยู่ พาด โอ้ หนึ่งเม็ด ย่าชิมาควัดแล้วนี่ ย่าชิไม่กินนะ สองเม็ด เดี๋ยวแม่ดาจะเอาไปกินนะคะ เอฟ ซี สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอ้ เขาไม่กินเห็ดเผาะฝ้าย แต่แม่ดาจะกินนะ ล้างน้ำก่อน เดี๋ยวแม่ดาจะเอาไปแกงใส่อันนั้น แกงใส่สะอม เอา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 ไหลหนีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอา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  ไหลหนีเบิดแล้ว ไหลหนีเบิดแล้ว มันออกใหม่นะกำลังขาวๆอยู่เลย เดี๋ยวแม่ดาจะล้าง เอาไปแกงใส่ แกงใส่อะไรนะ แกงใส่ยอดบวบ ใส่สะอม โอ้ยเนาะ ล้างดีๆหน่อย มันล้างยากนิดนึงนะคะ เห็ดเผาะฝ้ายนะ มันไม่เหมือนเห็ดเผาะหนังนะ เพราะว่ามันมีใย เนาะโอ้ยโชคดีได้แล้ว แกง แกงใส่ยอดผัก อันนี้มันออกใหม่นะคะ เอฟ ซี อันนี้มันออกใหม่ แต่เขาไม่นิยมกินเห็ดเผาะฝ้าย นี่มันจะล้างยากนะ เราต้องล้างดีๆ ต้องขัดดีๆ แต่มันอ่อนอยู่ มันขาวอยู่ แกงก็อร่อย แต่ถ้ามันแก่แล้วกินไม่ได้นะ มันไม่อร่อย เนี่ย เราก็